อ้ายบ่มีติล่ะ บ่มียาบ้า บ่มียาม้า เสพแล้วบ่ต้องเป็นม้า เสพแล้วบ่ต้องเป็นบ้านำ ยาเสพติดให้โทษ ไม่มี ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ มีไหมน่ะบ่ ตรงนั้นฟังผลก่อน เช็คเงิน เช็คของ ยาบ้า ยาม้าไม่มี ยาบ้าไม่มี ยาม้าก็ไม่มี ยาเสพติดให้โทษก็ไม่เอามา ก็เรียกผิดไง เรียกผิด มีโทษ พูดถึงเรื่องเยาวชนและมากกว่าเยาวชน ถ้าให้อธิบายและไม่ค้างคาอะไรกับเยาวชน เขาใช้การสื่อสารที่เกี่ยวกับระดับมหาลัย หรือ 18 บวก การสื่อสารที่ละเอียดแล้วตั้งแต่การสื่อสารและคำพูดคำจาหรือเรียก ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ ยาเสพติดที่ให้โทษ คือเรียกผิด เสพแล้วมีผลข้างเคียงตามมา มีคดีทะเลาะวิวาทและมีคดีซ้อนเป็นคดียา และก็เป็นคดีทะเลาะวิวาทและมีคดียาซ้อน เลยเป็นยาเสพติดให้โทษ มันต่อยตีกัน แล้วไง ก็มันตีกันไง แล้วมันมียา มันก็เลยเป็นยาเสพติดให้โทษ ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษคือเช็คบิล เช็คเงิน และเช็คของ และมีกำหนดจ่าย แล้วก็ฟังผมก่อน และดูเงิน เรียกผิด ไอ้พวกยาบ้ายาม้ามันเรียกผิด ถ้าถามซื้อยาบ้ายาม้า ก็นั่นแหละมันเรียกผิดและมันมีโทษ การสื่อสารที่เรียกผิดและมีโทษตั้งแต่ทีแรก ตั้งแต่เรียกผิด เป็นคำอธิบายทางวิดีโอ เกี่ยวกับผู้ครอบครอง มีคดีทะเลาะวิวาท นมหอม ควันนม ไม่มีควันขม ควันขมไม่เอามา เป็นกลิ่นหอมน้ำดอกไม้ เป็นกลิ่นหอมอาหาร เป็นควันนุ่มนวล เป็นควันนม เด็กและสตรีและมีครรภ์ และวัยรุ่นและผู้อาวุโส เสพแล้วต้องพอใจ ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ ผลข้างเคียงที่ตามมา และไม่ทะเลาะวิวาท และไม่เป็นบ้า ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ ยาเสพติดที่ให้โทษทะเลาะวิวาทและเกิดอาการเป็นบ้า คืออย่าเรียกผิด คือเรียกผิดก็มีโทษตั้งแต่ทีแรก คือเรียกผิดและมีโทษ เป็นคำอธิบายที่ต้องวิดีโอบอกไว้ เผื่อมีคนยังเรียกเหมือนในสื่อ แล้วมันทำให้เกิดอาการเป็นบ้าทีละน้อยละน้อย คือตัดปัญหายาบ้าออกไป เสพแล้วจะไม่ได้เป็นบ้า งั้นก็จะย้ำตรงนั้น แบบที่เขาเรียกยาบ้า บางคนก็แกล้งเป็นบ้า เผื่อได้ขาย ไม่ต้องแกล้งเป็นบ้านะครับ ไม่ต้องแกล้งเป็นบ้า และไปหาหมอแล้วเลิกแกล้งเป็นบ้าสินะ บางคนก็สมน้ำหน้า หมอแกล้งเป็นบ้า แล้วหมอก็ไปหาหมอ แล้วหมอก็เลิกเป็นบ้า จักหมอ จักมันเป็นบ้าอีหลีหรือทำท่าเป็นบ้าจึงได้ไปหาหมอแล้วจึงเซาเป็นบ้าดอก เพราะมันเป็นบ้าอีหลีแล้วมันไปหาหมอแล้วมันจึงได้เซาเป็นบ้า เฮ้ย เขาสิเข้าใจว่าจั่งใดนะบอก เข้าใจคือเฮาสิบอกมันว่าอย่าแกล้งเป็นบ้า ไปหาหมอ เซาเป็นบ้า เป็นบ้าอีหลีบ่จัก ซั่นละ เฮาจึงบอกอยู่ เฮาบ่ทำท่าเป็นบ้านำมันเด้ แล้วไปหาหมอ แล้วก็เซาทำท่าเป็นบ้า คนผมไม่เอา มีอะไรไม่เข้าใจไหม เช็คบิลและเช็คเงินและเช็คของ แล้วการสื่อสาร แล้วก็พูดถึงเรื่องการสื่อสาร เจรจาแลกเปลี่ยนสินค้าทำกำไร และข้อมูลที่เรียกให้ถูกต้อง คือต้องการยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ คือไม่ต้องอาย คือพี่ก็ไม่อายแล้ว พี่ก็ติดยาอยู่ได้ล่ะ แต่พี่ติดยาแบบว่า ยาเสพติดที่ไม่ให้โทษ และเล่นเกมต่อไป ไม่มีก็ไม่เอา มันมีปริมาณ ที่แน่ๆ พี่ไม่เอายาบ้า ไม่เอายาม้า ไม่เอายาเสพติดที่ให้โทษ และอธิบายบอกไว้เป็นวิดีโอ ตัวที่ไม่ให้โทษ เป็นตัวที่เสพแล้วพอใจ ไม่อยากไปทะเลาะวิวาทและไม่อยากไปตีกับใคร เหมือนเราสั่งมาได้แล้วเป็นรสบอดๆ แต่ถ้ามีกรณีดังกล่าว มันปรุงมาไม่ถูก ตัวนั้นก็ต้องโทรไปแจ้งตำรวจ ส่วนใหญ่แล้วเป็นของเจ้าหน้าที่นั่นแหละ ตัวที่ปรุงมาถูก ถ้าปรุงมาไม่ถูกมันก็ต้องรีบไปจัดการ มันอยู่ในกลุ่มเสี่ยง คุณไม่ต้องไปกลัวได้ว่ามันจะไม่ขายให้ ต้องโทรไปแจ้งตำรวจว่าปรุงไม่ถูก ถ้าปรุงถูกก็แล้วไป ต้องทำอธิบายทางวิดีโอด้วย ถามเฮ็ดหยัง กูก็บอกอย่างนี้อยู่แล้ว ตอนนี้กูก็เล่นเกมอยู่ด้วย แต่ไม่แน่ดอกวะ ไม่เสร็จให้ดู แบบให้ได้ยิน และแบบสังเกตพฤติกรรมบางคน อาจเป็นคนไม่ดี มันก็เฮ็ดไม่ได้ไง ถ้าเป็นคนดีนะบ่ ก็เอาของมันฟรีๆ ไม่ได้ไง บ่เคยบ่ โตก็บ่ต้องเจ็บใจติล่ะ ผู้บ่เคยก็บ่ฮู้ ผู้ได้ยินแต่เสียงก็ว่ามันเฮ็ดหยัง หรือจั่งใดคุณเจ้าหน้าที่ พฤติกรรมอาจว่าเขาบ่ขายให้ก็มีเด้เจ้าหน้าที่นะ แล้วผมเว้าหยังผิด มันมีเวลาขายแล้ว เล่นเกมต่อเด้อ คือบอกไว้ก่อนว่าบ่ต้องมาถามซื้อยาบ้ากับยาม้ากับผมเด้อครับ ผมเลิก ผมเลิกแล้ว ยาบ้ากับยาม้า มันเฮ็ดให้ยิ้มทีละหน่อย แต่ว่ายาเสพติดโตบ่ให้โทษก็มีกำหนดจ่าย แล้วก็มีบิล เสพไม่มาก เอาไว้เวลาขาดยา ตอนนี้กำลังผ่อนยาอยู่ คือเสพไม่มาก ของขาดบางทีก็มีอารมณ์หงุดหงิด แต่ตัวปรุงมาไม่ถูกนะบ่ กูแจ้งตำรวจไปจับแน่ กูบ่กลัวมันดอก บ่กลัวว่ามันจะบ่ขายให้เด้ กูแจ้งตำรวจไปจับมันจริงๆ จริงๆ ถ้าปรุงมาไม่ถูก แบบบ่ใส่ยาเสพติดได้โตน เสพแล้วไม่ติดไม่พอใจ ตอนนั้นนะ ต้องมีโทษ มีโทษ โทษแน่เลย ก็ยังว่าบ่ควันขมยังว่า ควันนม ควันนุ่มนวล หอมน้ำดอกไม้ เป็นกลิ่นหอมอาหาร ก็รสผลไม้เป็นควันนมยังว่า กลิ่นหอมน้ำดอกไม้ เป็นกลิ่นหอมอาหาร เป็นควันนมเด้ แต่เขาอธิบายท้ายวิดีโอ เสพแล้วต้องพอใจเด้ ต้องถึง ใจบ่ ใจบ่ กูย้านว่ามันสิบ่ขายให้นำเลย ห่วย ของมาส่งกูแม่ ของมาส่งกู ถ้าบ่ได้แบบบอกกูต้องเอามา ก็คือบ่เอา ถ้าได้แบบบอกก็เอามา บิลมานำได้ กับกำหนดจ่าย ก็อารมณ์ดี แล้วก็เช็คบิลวิดีโอ ค่าธรรมเนียม เอาเงินเข้าคลัง แล้วไผสิมาถามซื้อยาบ้ากับยาม้า หาเฟซกูบ่พ้อเด้อ แบบบอกไว้จั่งซี้แล้ว แล้วมีการจดจำการพัฒนา และมีการพัฒนาเป็นระบบ และมีแผ่นป้ายจดจำการพัฒนา รูปแบบตัวอย่างของแผ่นป้ายวัดพลัง และคำอธิบายเพิ่มเติม ไผมาถามซื้อยาเสพติดสิให้โทษ หาเฟซกูบ่พ้อเลย ถ้าไผมาถามซื้อตอนอารมณ์ดีแล้วก็ฟังผลมันก่อน อาจสิหาพ้อ หาพ้อนั่นล่ะ แต่คันมาบ่ดี แบบคือมีผลข้างเคียงตามมา แบบคือบ่ได้มาซื้ออีหลี แล้วมาหลอกถาม คือหนหวยแล้วบ่ใช้เวลา บ่ก็ใช้เด็กน้อยมาหลอกถาม หาเฟซกูบ่พ้อนี่ ก็แม่น บ่มันก็เล่นหลายเฟซ ก็หามันบ่ตอบ บ่หรือไม่มันก็เล่นเกมอยู่ มันไม่ว่าง พฤติกรรมกรณีดังกล่าวแบบคือว่าเด้ กูสิบอก กูสิวิดีโอแบบจั่งซี้ ก็เช็คบิลวิดีโอแล้วกูก็สิเอาวิดีโอเปิดเผยออกไป อย่าให้หมวย ทำได้